ให้กำลังใจกับผู้สูงอายุ
Pihak ประธานเลขาธิการ ศอ.บต. Kita sudah sampai nah sekali lagi dah nak buka พิธี
ครับช่วงนี้เมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับ ให้ท่านนั่งสบายๆนะคนดี แล้วก็ให้ชมการแสดงไปด้วยดีไหม ครับท่าน ประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ได้ชมการแสดงของผู้สูงอายุ สักหนึ่งชุดนะครับ
ทาน และคณะ และพี่ๆขออนุญาตผมขออนุญาตเรียกพี่ๆสวทุกท่านนะครับ เพราะว่า สถานที่ออกกำลังก็ อยู่ที่ ลานจอดรถ สนามช้างเผือกนะครับ โดยประมาณนะครับ สำหรับ สมาชิกที่มา ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ที่ลำดับที่หนึ่งนะครับ ลำดับที่สองนะครับ เป็นเอาเป็นเด็กหญิงก็แล้วกันเด็กเด็กหญิงวีนัทอินทจันทร์ครับ ครับ สามนะครับเด็กหญิงบุญสม เด็กหญิงเกษมสุข รัตนซอนนะครับ ดีนะครับ หกนะครับเจริญศรีบุญประกอบนะครับขอโทษครับ เจ็ดนะครับ ได้ตั้งแต่ต้นแขนนะครับ จนกระทั่งถึงหลัง ครับพี่ๆสวทั้งหลายนะครับถ้าหากว่า สนใจอยากจะออกกำลังก็ก็ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญลุกขึ้นได้เลยนะครับขอเชิญลุกขึ้นได้เลยทำตามได้นะครับ ครับสำหรับท่านี้นะครับต้นแขนนะครับ บางท่านก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยกแขนไม่ขึ้นนะครับก็ต้องทำท่านี้นะครับ ปกติแล้วเราจะทำแปดท่านะครับยกขาข้างเดียวครับ ถ้ายกสองข้างก็คงจะยุ่ง ท่านี้เรียกว่าท่าขยับไหล่นะครับ จะได้ส่วนบนนะครับส่วนบน แก้ปวดแก้เมื่อยได้ดีนะครับ
ผู้สูงอายุครับเข้าประจำที่ก่อนครับ อาหารยังไม่จำหน่ายนะครับ
นะคะ
ครับตอนนี้ก็รับของที่ระลึกจากท่านเลขาธิการศอ.บต.นะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่รวมพลังผู้สูงอายุให้ดังกระหึ่มไปเลย นะครับ โยครับของเรานี่เป็นตัวแทนของจังหวัดยะลานะครับหลายๆพื้นที่แล้วนะครับที่ ที่ไปร่วมกันนะครับแสดงพลังของชาวยะลาให้เห็นว่าถึงอายุมากฉันก็ยังแข็งแรงนะครับไม่เป็นภาระให้กับประเทศชาติและก็สังคมก็ชมรมอื่นๆผู้สูงอายุที่มาน่าจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ครับขอขอบคุณท่านเลขาธิการ ศอ.บต.เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ภาคใต้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องที่เคารพกระผมนายเดชรัตน์ สิมศิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ ปัจจุบันสังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุ และสังคมได้เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุเป็นการตอบสนองยุทธศาสตร์การส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในระดับพื้นที่ สงเคราะห์ของกรมพัฒนาสังคม และสวัสดิการ การโต้วาทีของผู้สูงอายุในเรื่องอยู่ในเมืองดีกว่าชนบท การปาฐกถาพิเศษนาให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ นอกจากนี้แล้วกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้จัดส่งโล่ให้กับผู้สูงอายุที่ทำคุณประโยชน์
กับเรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ท่าน รองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่าน รองนายก เทศบาลนครยะลา ท่านประธานมูลนิธิสงเคราะห์คนชราจังหวัดยะลา ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณพ่อคุณแม่ท่าน ผู้สูงอายุ ที่เคารพทุกท่านตลอดจนผู้มีเกียรติครับ ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ จากการที่ท่านผู้ว่าได้กรุณากล่าวรายงาน ผมมีความเห็นสอดคล้องกับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสังคมไทย ทุกวันนี้ สังคม ซึ่ง ผู้สูงอายุ ได้มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น และก็ที่สำคัญก็มีบทบาท ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม การเมืองการปกครอง การพัฒนาการศึกษา จะพบว่าผู้สูงอายุจะมีส่วน สำคัญเป็นอย่างยิ่งในฐานะเป็นผู้มีประสบการณ์ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และที่สำคัญก็คือการให้คำปรึกษา การถ่ายทอดภูมิปัญญา เพื่อให้คนใน รุ่นหลัง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ที่ ไม่ลงทิศผิดทาง และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือผู้สูงอายุ ยิ่งเพิ่มมามีบทบาทมากยิ่งขึ้น เพราะว่า คนในวัยทำงาน ลดน้อยลง จึงขอให้กำลังใจกับผู้สูงอายุ ในวันนี้นะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย ได้มีกฎหมาย เขียนเพื่อ ให้การส่งเสริมและคุ้มครองผู้สูงอายุ อยู่มาตราหนึ่งถ้าจำไม่ผิดคือ เด็ก และผู้สูงอายุเขาใช้คนชรานะฮะแล้วผู้ด้อยโอกาสเนี่ย รัฐจะต้องเข้าไปดูแล ช่วยเหลือฟื้นฟูและเยียวยาเพื่อให้อยู่ในสังคม ที่ได้อย่างมีคุณภาพ กับในเดือนนี้เป็น เดือนเมษา เป็นเดือนของผู้สูงอายุ และเป็นวัน ของครอบครัวคือวันสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของสังคมไทย ในหลายหน่วยงานต่างได้ให้ความสำคัญร่วมจัดทำกิจกรรมเนื่องในวันผู้สูงอายุและผู้สูงอายุเองก็จะมีความสุขเพราะ ต่างก็ได้มีนัดว่าจะได้ร่วมงานเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรส่วนท้องถิ่นหรือชุมชนเป็นผู้จัดขึ้น ในนามของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ซึ่งได้ร่วมกับ ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณจังหวัดยะลา ศูนย์ มูลนิธิสงเคราะห์คนชราและก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ส่วนราชการต่างๆ ที่ได้ร่วมกัน เห็นด้วยว่าควรจะมีกิจการในวันนี้ขึ้น สำหรับท่านอาจารย์มาโนชบุญญานุวัฒน์ที่ได้รับโล่เกียรติคุณ ผู้สูงอายุที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคม ผม ขอให้พวกเราได้ชื่นชม และต้องขอขอบคุณในความเสียสละจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม และเชื่อว่าท่าน ประสบการณ์ทัศนะและก็ตลอดจนการทุ่มเทของท่าน และคุณงามความดีของท่านจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราและสังคมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในท้ายนี้ผมขอ เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านให้ความเคารพนับถือ ได้โปรดประทานพรให้ทุกท่านมีพลานามัยแข็งแรง มีความสุขทั้งกายและจิตใจ และขอให้ทุกคน ได้เดินทางกลับหลังจากเสร็จงานโดยความปลอดภัยครับ
ครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นเวทีครับ
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานโครงการสานสัมพันธ์
เชิญทุกท่านเลยครับเชิญครับ
เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ
ท่านรองนายกเทศบาลท่านอาจารย์บานโนด
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บัดนี้
และพลตำรวจตรีเดชาช่วยบุญชุมเชิญเชิญทุกท่านเลยครับขึ้นเวทีครับ
ขอขอบคุณมากครับ
ครับก็เพราะวันนี้ เอามาเลยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับนี่เป็นการเปิดโครงการสานสัมพันธ์ นะครับดูแล้วชื่นมื่นนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปเป็นการมอบโล่ให้กับอาจารย์มาโนชบุญญาธวัฒน์ครับคนดีเด่น แห่งปีนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
Kakak dah.
ครับ
Jadi contoh boleh juga. Ah, saat ni dah.
ครับทั้งท่านเลขาธิการศอ บอ ตและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนายกเทศมนตรีนครยะลา และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับหลังจากนั้นแล้วก็รดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับเกียรตินะครับในวันนี้นะครับสักครู่หนึ่งนะครับบรรยากาศเป็นไปแบบชื่นมื่นนะครับ
ผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ Ya. Ni lah orang panggil budaya dia, budaya buza. Ha, orang buza tu dia hormat kepada orang tua dia. Dia nak jiru.
ขอกราบเรียนเชิญครับ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนายกเทศมนตรีนครยะลาท่านสถาพรกัญจนบุตร แล้วก็ พลตำรวจตรีเดชาช่วยบุญชุมนะครับเป็นรองผบชสชตยะลาเนี่ยขอเรียนเชิญด้วยนะครับและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับเชิญครับ รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุนะครับไม่ทราบว่ามุสลิมนี่ขอพรแบบนี้ได้ไหมครับ
เป็นประเพณีธรรมเนียมนะคะก็ได้แต่บางคนเขารู้สึกไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรนะคะแต่บางคนมีเข้าร่วมงานด้วยนะคะเพื่อที่จะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ได้ใช่ไหม ใช่ครับท่านก็ขอเรียนเชิญนะพี่น้องมุสลิมที่ที่ได้รับเกียรติมาร่วมนะครับถ้าใครจะร่วมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุไม่เป็นไรอย่าไปรดน้ำพระพุทธรูปนะอย่าไปส่งน้ำนะ
นะคะตรง <laughs> ใช่แล้วค่ะ
แต่สำหรับผู้สูงอายุ
Senang hati tu aduk pun tak apa, tak saya mari masuk tiga kali berbulan hak mana nak mari, ha, pun boleh juga di sini.
ครับเราจะได้เห็นว่าโครงการนี้โครงการ
สารสัมพันธ์
สานสัมพันธ์ฉะนั้นถ้าพี่น้องมุสลิมมาร่วม
เราไม่แบ่งแยกเนาะทุกมุสลิม
เออรดน้ำผู้สูงอายุกันด้วยภาพที่ออกมาจะดูไม่จืดเลยทีเดียวดูดีมากๆนะครับเพราะว่ามีการถ่ายทอดสดไปทั่วด้วยนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นประเพณีธรรมเนียมไทยเรานะคะ
นะครับ ใช่ครับธรรมเนียมไทยเรานะครับก็ขอเรียนเชิญครับนะฮะผู้สูงอายุที่เป็นพี่น้องมุสลิมก็มารดน้ำขอพรจากท่านผู้สูงอายุเหล่านี้ได้ด้วยจริงๆแล้วท่านผู้สูงอายุมุสลิมมานั่งได้ด้วยนะ
ค่ะ Ya. ได้ได้
อ่า
Uh, tanda eh orang panggil hormat kepada orang tua. Ha, lepas tu orang tua duk dak pen ni umur tu sore-sore tujuh puluh, lapan puluh, sembilan puluh. Ha, orang tua ni lah dia kalau lah dia berdoa kepada orang hak pekat umur rendah tu, dia nak ada berkat maju jaya di sini. Dah.
ครับบรรยากาศดูแล้วโอ้ชื่นมื่นมากๆเลยทุกคนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับน้ำและก็ผู้ให้ น้ำด้วยในการส่งน้ำวันนี้นะครับ
Ya.
เนี่ยขอพรกันยกใหญ่เลยบางท่านบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงและถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยโอ้พรดีมาก
Ah. <laughs>
ครับเมื่อท่านเลขาธิการศอ.บอ.ต.รดน้ำปลา
ค่ะ
ไม่ทราบผู้สูงอายุทานกระเพาะปลาได้บอกผมไม่มั่นใจมันมีมันๆหรือเปล่า
บางบาง บางท่านที่มีความดันหรือว่ามีเบาหวานตรงนี้ต้อง
ผมไม่ไหวเนาะ
อาจจะอยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์อยู่นะคะ
ใช่ครับฉะนั้นก็เรียนเชิญคุณหมอจันยา ไปพาคณะไปดูแลกระเพาะปลาหน่อยว่าผู้สูงอายุรับประทานได้ไหมนะครับเป็นห่วงสุขภาพท่านไง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามีคณะแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลยะลาดูแลถึงที่เลยค่ะ
อ่านะครับ ดูแลอยู่แล้ว
เขาเรียกว่า delivery ถึงที่เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการตรวจน้ำตาลในเลือดเบาหวานก็เรียนเชิญเลย
ถึงที่เลยนะครับ เมื่อวาน วันนี้เชิญเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ขัดข้องสำหรับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลยะลานำโดยคุณหมอจันยาแซ่เจนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านมาเองด้วยวันนี้
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงวัดความดันโลหิตก็ได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกปวดเมื่อยนะคะอยากจะไปนวด
เช่นเดียวกัน ปวดเมื่อยปวดเข่าปวดขา
ใช่ค่ะต้องเชิญเลยมีบริการนวดฝ่าเท้าด้วย
เชิญเลย มีหมอนวดสวยๆสาวๆอุ้มๆ
ไอ้ไม่เกี่ยว <laughs> นะคะด้วยความยินดีวันนี้คุณหมอมาด้วยใจรักที่จะ
บริการ
บริการนะคะให้คุณ
มีจิตอาสาพวกนั้นเถอะ
ใช่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในวันนี้นะคะ
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะหลังจากรดน้ำผู้สูงอายุของ
Tak bolehlah nak pergi belubuk deh dengan bawa macam ya kita. Dia mari sampai tepat hari ni dek kakak deh. Lepas tu dia ada ubat semunprai dia kata. Mari dah kita jangan wi rugi deh. Ha, bolehlah satu ubat perbaik ataupun nak kita tengok untuk boot deh, untuk sama lada saat ni perbaik deh. Kita tengoklah di sini. ถึงแม้ว่าเรามีเงินเป็นร้อยล้านถ้าเกิดเขาไม่อยากยิ้มให้ก็ยิ้มไม่ได้นะคะ
ยิ้มไม่ได้นะครับทุกคนที่มานะครับผมเชื่อแน่ว่าเขาบอกว่ายิ้มสยามไงน้องนะครับยิ้มสยามเนี่ยผู้สูงอายุนี่ชอบยิ้ม
ใช่
บางท่านเนี่ยถึงไม่มีฟันก็ยิ้มเก่งนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ยิ้มย้อนยุคนะคะน่ารักมากเลย
<laughs> ยิ้มแบบน่ารักด้วยยิ้มย้อนยุคไง อ่าตอนนี้ท่านท่านเลขาในคณะเนี่ยไปที่เต็นท์จำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูว่ามืดเลยไม่มีใครบ่นสักนิดเดียวนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับทุกๆคนเลย นะไปเคารพคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณตาคุณยายที่บ้านแต่วันนี้สี่หน่วยงานหลักที่ผมเรียนแล้วศอ.บต
ใส่ผ้าคลุมผมนะคะตรงนี้ก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับคุณปู่นะคะคุณปู่คุณตาค่ะก็สามารถที่จะไปใช้บริการตรงนั้น
ไม่ว่ากัน ไปใช้บริการได้พี่นามาจากไหนเลยนะอะไรเคลื่อนที่ สารพัดช่างขออภัยด้วยสารพัดช่างสารพัดจริงๆนะ
สารพัดดูแลเรื่องรถยนต์อย่างเดียว
อย่างเดียวดูแลสุขภาพส่งเสริมความสว่ยความหล่อให้ด้วย
ใช Ayo rasa suka hati dek adik kakak kita dek. Hak uh, apa ni Melayu dek orang Islam kita tu sekarang ni dia ambil nasi ha tu ada mak dek ha boleh jadi mak uh, apa ni bunda นะคะ
หรือว่าไปติดใจไม้ตีแมลงวันก็ไม่แน่นะ
เออใช่แล้วค่ะ
เป็นไม้แมลงวันที่ two in one
ตีแล้ วจะ ใช่ตีเสร็จแล้วสามารถมาเกาหลังได้อีก
เกาหลังได้ด้วยและที่สำคัญที่สุดลดภาวะโลกร้อนเพราะไม่ได้ใช้แบบเสียบ
ใช่แล้วค่ะ ใช้ธรรมชาติอ่า
ใช้ไฟ ใช้ธรรมชาติเห็นไหมครับ
นะคะ
นี่คือเป็นหนึ่งภูมิปัญญานะครับคิดว่าท่านโอ้ท่านซื้อเยอะเลยครับซื้อเป็นมัดๆเลยครับโอ้ขอบคุณ
โอ้ ค่ะซื้อไปฝากใครหรือเปล่า
ก็ฝากคนใกล้ชิดสิ
อ่านะคะช่วยเหลือยิ่ง